ฤกษ์งามยามดีกับการออนแอร์รับชมครั้งแรกพร้อมแฟนคลับของซีรีส์ร้ายนักนะรักของมาเฟีย โดยผู้จัดวายุ ภัทราวุธ สังยา ค่าย Y ENTERTAINMENT กำกับโดยองอาจ สิงห์ลำพอง นำทีมด้วยนักแสดงมากฝีมืออย่างยุ่น ภูษณุ ต้น ศรัณย์ กิ่งอารียา กันต์ ฐนวัฒน์ พีท สุชานนท์ ขอบเขต ณัทครินทร์ ไอซ์ ศรัลภ์วิชญ์ และนักแสดงคุณภาพอีกมากมาย อาทิ อาสุเชาว์ ต่าย เพ็ญพักตร์ บีม ศรัณยู เจี๊ยบ ปวีณา ที่จะมาเสิร์ฟความฟิน ความจิ้น ให้เลือดความเป็นสาววายในตัวของคุณพุ่งพล่าน รับชมได้ทางช่อง GMM 25 ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ ก็ยินดีกับคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็ได้ดูพร้อมกันด้วยนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ดูได้ที่ GMM 25 ตอน 5 ทุ่มได้ครับ
ครับผมสำหรับเรื่องของเรานะครับก็จะเป็นเรื่องของโลกของมาเฟียนะครับ
ครับ
ก็นำโดยพี่ยุ่นเลยนะครับผมก็แล้วก็ผมเนี่ยเป็นนักบัญชีหนุ่มที่แบบว่าได้มาเจอพี่ยุ่นแล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในโลกของมาเฟียครับผมก็จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรอดูกันครับผม
ก็ดูเดือดตั้งแต่ EP แรกแน่นอนครับ ถ้าใครดูตอน2 ทุ่มเนี่ยเห็น มันตอน EP แรกแน่นอนครับ ผมจะฉุดกระชากลากเขาตั้งแต่ EP แรก
แต่ก็อย่าเพิ่งไป spoil นะครับดูตอนนี้เนี่ยให้คน
ให้คนดู 5 ทุ่มด้วย
5 ทุ่ม ก่อนนะครับผม
การถ่ายทำในกองเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกสนานเฮฮาครับ แต่ก็จะมีตึงเครียดนิดนึงเพราะว่าซีรีส์มันอาจจะแบบว่า มีสู้ๆมียิงๆกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าถ้านอกบทนอกกองอะไรเงี้ยตอนพักก็สนุกกันมากเลยครับอ่านนิยายเนี่ยก็จะรู้ว่ามันหนักแค่ไหนฮะแต่พอมาทำเป็นซีรีส์เนี่ยมันก็อาจจะหนักเท่านั้นไม่ได้ แต่ก็
เราก็พยายามไม่ถึงขั้นนั้น
แต่ก็แซ่บ
ต้องรอดูว่า
ใช่
ต้องรอดูว่าเขาจะให้ออกได้มากแค่ไหน
ใช่
ใช่
เราก็เป็นความรักแบบน่ารักใสๆครับผมจะไม่ดุเดือดเท่าคู่แรกครับผมใช่เพราะว่ามันด้วยแบบต่างวัยใช่ไหมครับใช่ครับผมเพราะว่าในบทคมกับบุญก็คืออายุต่างกันค่อนข้างเยอะครับแบบไปบุญ18 เองครับผมอย่าให้ทำอะไรรุนแรงเลยครับครับผมใช่ครับผม
ของกิ่งในเรื่องรับบทเป็นเชอรี่ค่ะ ก็จะอยู่คู่กับกมลกับคิมเป็นหลักค่ะ
ค่ะส่วนของเตยก็เป็นเมทาวีก็จะเป็นนี่เลยค่ะ คุณคิมแบบสร้างสีสันในเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ
เหมือนกันค่ะรับบทจินนี่ค่ะแล้วก็เป็น
คู่หูกันนะ
คู่หูค่ะ
ของหนูส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่คู่กับกมลกับคิมเป็นหลักค่ะใช่
จริงๆมันทำงานยากมากกับ
คู่เราก็จะเป็นคู่เดียวที่รักกันแล้วตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ EP 1 เป็นต้นไปครับผม แล้วก็ รักกันแบบคือเหมือนอยู่ด้วยกันเหมือนเป็น
รักกันมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะมีหลานให้เลี้ยงครับ แบบครอบครัวครับ
ใช่ครับ
love scene อะไรอย่างนี้มีไหมลูกที่ฟิน
มีแน่นอนครับ
มีครับมีครับ
แต่ก็เป็นประมาณไหนดูเดือดไหมหรือว่า
ก็ถ้าคู่แรกดุคู่เราก็น่าจะดุประมาณนึงครับ
ไม่ยอมเลย
ก็ไม่ค่อยยอมนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น part ครอบครัวแล้วก็เป็น part ของ การดูแลฝ่าย support คิมซะส่วนใหญ่เนี่ยครับแล้วก็จะเห็นความน่ารักของ คู่ของเราที่มีแบบ มีหลานแล้วก็ ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีความหวานๆมุ้งมิ้งแล้วก็ขี้งอนอะไรกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นเรารักเราสามคนนั่นแหละครับแต่ว่ามันจะเริ่มจากการที่ผมกับเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วแบบว่าเป็นคนที่แบบว่า มีอะไรก็แบ่งกันใช้ จนวันนึงเนี่ย ไม่ทั้งว่าคือมันทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารอะไรเงี้ยครับเราแบ่งกันตลอด
ใช่สบู่หรือว่าอะไรแล้วก็แบ่งกันใช้
จนวันนึง
สบู่ด้วยเหรอ
สบู่
จนวันหนึ่งแบบว่าเราได้มาเจอ น้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่ที่มาทำงานกับเราแล้วเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอะไรเงี้ยครับก็แบบจนสุดท้ายมันพัฒนาไปเรื่อยๆจนมันกลายเป็นความสัมพันธ์นี้ครับ
มันเป็นแบบรักสามเศร้าไหมหรืออะไรเงี้ย
ต้อง
ไม่เศร้าเลยครับเป็นรักเราสามคน
รักเราสามคนเลยครับผม
ใช่ครับ
แล้วเราสาม
รอติดตามนะว่ามีหลายซีนมาก
NC ดูเดือดแค่ไหนก็บู๊ประมาณนั้นเลยครับ
เกทับคนข้างหลังหรอ
บัฟครับบัฟ
ไม่สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้ครับแต่ก็ พอได้อยู่
ที่เรื่องร้ายนักนะรักของมาเฟียด้วยนะครับ ทุกวันพุธตอน5ทุ่ม GMM 25นะครับ วันนี้ก็ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ได้ดูพร้อมเราครับ
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครที่ดูไม่ทันนะครับ ก็อยู่ดูย้อนหลังได้ที่ช่อง Y Entertainment นะครับ YouTube นะครับ หรือว่าใครที่เนี่ยอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ติดตามได้ทาง Facebook Twitter หรือว่า Instagram ร้ายนักนะรักของมาเฟียครับผม